Merry Christmas ค่ะ ช่วงเทศกาลนี้ถ้าคุณพ่อคุณแม่ว่างไม่รู้จะไปไหน พาลูกๆมาทำกิจกรรมได้ที่ Carroll Prep กันนะคะ เพราะ Carroll Prep เขาจัดกิจกรรมดีๆ Christmas Camp 2024 เปิดรับตั้งแต่อายุ 5-11 ปีเลยล่ะค่ะ ทำไมต้องเลือก Christmas Camp ที่ Carroll Prep เพราะเขาใส่ใจในเรื่องความสะอาดและความปลอดภัย เพื่อให้เด็กๆสนุกกับกิจกรรมได้อย่างไร้กังวล ความสำคัญกับสุขอนามัย และความปลอดภัยของเด็กๆเป็นอันดับแรกที่นี่จึงเหมาะแก่การเรียนรู้ของเด็กๆ ได้อย่างดีเยี่ยม กิจกรรมหลากหลายส่งเสริมพัฒนาการ เด็กๆ จะได้สนุกกับกิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์และพัฒนาทักษะการเข้าสังคม การอยู่ร่วมกัน การแสดงความรู้และความสามารถ ทักษะต่างๆ ที่แสดงออกได้ มีคุณครูคอยให้คำแนะนำและเป็นพี่เลี้ยงคอยช่วยเหลือ และสนับสนุนในระหว่างที่เด็กๆทำกิจกรรมค่ะ กิจกรรมพิเศษของ Christmas Camp ที่บ้านนี้ประทับใจมากแบบ 10 เต็ม 10 ไม่หัก ก็จะมีกิจกรรม 1. กิจกรรมแนะนำตัวเองและร้องเพลงคริสต์มาสสร้างความสนิทสนมในกลุ่มเพื่อนใหม่ผ่านเพลงคริสต์มาสสุดสนุก ซึ่งเด็กๆ ก็จะได้สนุกและเพลิดเพลินไปกับเพื่อนใหม่ และมีเสียงเพลงเสียงหัวเราะที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขจริงๆค่ะ และกิจกรรมที่ 2 ก็คือกิจกรรมทำพิซซ่าค่ะ เด็กๆ จะได้ลงมือทำพิซซ่าสำหรับมื้อเย็น และสนุกอร่อยไปพร้อมๆ กัน เด็กๆ ทานได้เยอะมากจริงๆค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าคงภูมิใจที่ได้ทำอาหารทานเองด้วยล่ะค่ะ และ 3 ค่ะ กิจกรรมทำบ้านขนมปังขิง อันนี้จะบอกว่าจินตนาการล้ำเลิศมาก เด็กๆ ทุกคนสนุกไปกับการตกแต่งบ้านขนมปังขิง ซึ่งแต่ละคนทำกัน 10 คนก็ไม่เหมือนกันทั้ง 10 คนเลยล่ะค่ะ ที่อื่นอาจจะชิมไปบ่นไป แต่ที่นี่ชิมไปหัวเราะไปค่ะ กิจกรรมที่ 4 กิจกรรมนี้เด็กๆ happy มาก เพราะเขาได้ไปปิ้งมัชเมลโล่ในสวน กิจกรรมสุดว้าว เด็กๆ ทุกคนตื่นเต้นเป็นพิเศษ เพลิดเพลินกับบรรยากาศอบอุ่นใต้แสงดาว ปิ้งมัชเมลโล่ในสวน มีแต่เสียงหัวเราะเต็มไปหมด นอกจากสนุกสนานแล้ว เด็กๆ ก็ยังได้ทานขนมอร่อยๆด้วยนะ อันนี้อาจจะเป็นครั้งแรกของโอบเอื้อเลยล่ะที่ได้มาปิ้งมัชเมลโล่ในสวนกับเพื่อนๆค่ะ และเมื่อเขาปิ้งมัชเมลโล่กันเสร็จแล้วก็ไปเล่นสไลเดอร์ยักษ์กัน ซึ่งสไลเดอร์เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลยก็ว่าได้ เพิ่มความสนุกตื่นเต้นให้กับเด็กๆ ได้เป็นอย่างดี พี่โตแบบโอบเอื้อก็สไลเดอร์ลงมาเองแบบหลายรอบมากๆ ส่วนน้องเล็กก็สามารถลงมาพร้อมผู้ปกครองได้ด้วยนะคะ กิจกรรมทำ snow bowl
สวยได้ใส่หิมะและคริสตัลสีสวยลงในขวดแก้ว โดยมีต้นคริสต์มาสอยู่ตรงกลาง จำลองสถานการณ์เหมือนหิมะกำลังตก และสามารถพกกลับบ้านเป็นของที่ระลึกสุดพิเศษได้ด้วย กิจกรรมปิดตาซ่อนหาด้วยไฟฉาย อันนี้ตื่นเต้นระทึกทั้งเด็กทั้งผู้ปกครองเลย เพราะเขาสามารถที่จะใช้ไฟฉายในการหาเพื่อนๆในที่มืดได้ กิจกรรมตื่นเต้นสร้างความทรงจำสุดพิเศษที่สร้างความสุขความสนุกสนานไม่รู้ลืม เด็กๆ ได้แบ่งค้นหา และทีมซ่อนแอบน้องเล็กก็เล่นได้ด้วย สนุกสนานตื่นเต้นไปด้วยกัน โดยเฉพาะโอบเอื้อ ลงทุนไปซ่อนใต้เก้าอี้ เอ็นดูเด็กๆทุกคนมากเลยค่ะ และกิจกรรมดูภาพยนตร์คริสต์มาสใต้ต้น Old Man Tree ต้นไม้ใหญ่ที่อันโดดเด่น ประดับไปด้วยไฟ LED สร้างบรรยากาศคริสต์มาสที่แสนพิเศษทำให้เด็กๆยิ้มไม่หุบเลยก็ว่าได้ หัวเราะกันไปเล่นกันไปสนุกจริง ๆ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าที่นี่จัดงานคริสต์มาสออกมาได้ดีและครบถ้วนมากๆค่ะ กิจกรรมอ่านหนังสือหรือฟังนิทานก่อนนอนก็มีด้วยนะ ที่นี่มีห้องอ่านหนังสือสุดพิเศษ มีการ์ตูนและนิทานคริสต์มาสที่พร้อมให้อ่านหลากหลายมากมาย
มีห้องใต้บันไดด้วยนะทำให้เด็กๆ ตื่นเต้นเข้าไปใหญ่ อันนี้เรื่องจริงเลยค่ะ เพราะที่นี่พื้นที่กว้างมาก และปลอดภัยสำหรับเด็กทุกๆ คนมากๆจริง ๆ ค่ะ จะบอกว่าที่นี่คือ happy แบบ happy มากกอไก่ล้านตัวเลยนะ และนอกจากจะได้อ่านหนังสือให้เด็กแล้วนะคะ ก็ยังมีบอร์ดเกมให้เด็กๆได้เล่นและเพลิดเพลินไปกับกิจกรรม พร้อมทั้งฝึกการเก็บสิ่งของกลับเข้าที่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะ รูปแบบแคมป์ค่ะจะมี 2 แบบ แบบที่ 1 แบบค้างคืน ราคา 1,999 บาท ผู้ปกครองสามารถมารับกลับเวลา 7 โมงเช้าของวันถัดไปได้เลยนะ เด็กๆ จะได้สัมผัสประสบการณ์ครบทุกกิจกรรมที่ว่ามาเลยล่ะค่ะ พร้อมพักผ่อนในบรรยากาศที่อบอุ่นเหมือนบ้านแต่เต็มไปด้วยเพื่อนๆ ที่จะทำให้สนุกสนานเพลิดเพลินไปกับคริสต์มาสที่แสนวิเศษนี้ และแบบไปกลับค่ะ มารับกลับในเวลา 2 ทุ่ม ราคา 1,590 บาท เหมาะสำหรับครอบครัวที่ให้ลูกมาร่วมกิจกรรมช่วงเย็น เพื่อสัมผัสประสบการณ์ที่สนุกสนานแตกต่างไปจากที่อื่นแน่นอน และราคาพิเศษสำหรับนักเรียนแคมป์คริสต์มาสเมื่อปีที่แล้วนะคะ หากสมัครแบบค้างคืน สามารถสมัครได้ในราคาเพียง 1,790 บาทเท่านั้นค่ะ และสิ่งที่เด็กๆ จะได้รับเมื่อเข้าร่วมกิจกรรมคริสต์มาสแคมป์ก็คือ ทักษะการเข้าสังคม การทำกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อนๆ สร้างมิตรภาพและความมั่นใจให้กับเด็กๆ จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์จากกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆ ที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะเพิ่งได้เห็นจินตนาการสุดล้ำของเด็กๆ ก็เป็นได้ และความทรงจำแสนพิเศษที่เต็มไปด้วยความสุข และเสียงหัวเราะของเด็กๆ และคุณครูคุณพ่อคุณแม่ เพราะที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงแค่โรงเรียน แต่ที่นี่เป็นเหมือน community ที่จะให้ความรู้รอยยิ้ม และเสียงหัวเราะไปด้วยกันค่ะ สิ่งที่ผู้ปกครองจะได้รับถ้าส่งน้องๆเข้ามาแคมป์นี้ก็คือ ความมั่นใจในคุณภาพของการดูแล โดยคุณครูและทีมงานที่มีประสบการณ์ เวลาให้ตัวเองในขณะที่ลูกๆกำลังเพลิดเพลินกับกิจกรรม อันนี้เชื่อว่าหลายบ้าน ถ้ามีลูกก็จะไม่มีเวลาเป็นของตัวเองแน่นอนค่ะ โอกาสพิเศษในการพัฒนาทักษะลูกน้อย ผ่านกิจกรรมที่ออกแบบมาเพื่อเสริม พัฒนาการอย่างครบถ้วน สิ่งที่แตกต่างจากที่อื่น บรรยากาศที่นี่เต็มไปด้วยความสนุกสนานและความอบอุ่น กิจกรรมที่เน้นความคิดสร้างสรรค์และการเรียนรู้นอกห้องเรียน และใส่ใจทั้งความสุขของเด็กๆ และผู้ปกครองค่ะ จองด่วนรับจำนวนจำกัดนะคะ ที่ Carroll Prep ไม่ใช่แค่โรงเรียน แต่เป็น community ที่เติมเต็มความสุขความคิดสร้างสรรค์และการเรียนรู้ค่ะ